ฮัลโหลค่ะ ทำไมถึงยกเลิกล่ะคะมีอะไรติดขัดหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับข่าวที่ออกนั่น ขอนี้เนี่ยอธิบายได้ไหมคะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะช่วยฟังนี้นี่หน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
ทำไมประมาทแบบนี้
คุณ คุณกลับมาหาฉันแล้ว เอ้ยนี่คุณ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 จะไปไหนอะ
ไปตามหาคนร้ายไง
นักการ
เฮ้ยหยุดหยุด
นักการหยุดหยุดหยุดคุณ นี่คุณ คุณ คุณสะกดรอยตามฉันมาทำไม หนีอีกแล้วนี่นักการจะไปไหนอะ นักการ คุณ คุณ คุณสะกดรอยตามฉันมาทำไม
ใครสะกดรอยตามคุณผมก็มาทำธุระของผม
คุณนั่นแหละสะกดรอยตามฉันมาเฮ้ยคุณตามฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะหรือว่าสะกดรอยตามมาตั้งแต่ที่บ้านเลยใช่ไหมเฮ้ยฉันว่าแล้วฉันเห็นแบบแบบฉันแน่ๆ
จะคิดยังไงก็คิดไปเถอะ
อ๋อ รักฉันแล้วอะดิ
ฮะ
ก็ คุณเจอฉันตั้งแต่เมื่อวานคุณห้ามใจไม่อยู่แล้วอะดิวันนี้คุณก็เลยตามฉันมาตั้งแต่เช้า
คุณนี่มันหลงตัวเองจริงๆเลยนะ
แล้วเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะหลงฉันบ้างอะ
ไม่มีวัน
โอ้ยน่ารักอ่ะเวลาคุณพูดเน้นๆชัดๆทำตัวปากอย่างใจอย่างเนี่ยคุณน่ารักมาก
เฮ้ย
ขอเบอร์หน่อยเพื่อเอาไว้โทรคุยยามเหงาอ่ะ
เฮ้ย เอามา
ไม่ให้ไม่ไม่ให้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  เว้ย ขอรหัสปลดล็อกหน่อย
คุณผมไม่เล่นนะเอามา
บอกรหัสมาก่อน ถ้าไม่บอก
เฮ้ย
ก็มาล้วงเองนะจ๊ะ
BUGABOOINTER